ทักทายท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมหนุ่มนา มานั่งคุยกับท่าน อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ มาพบกับท่านเป็น เช้าของ วันที่ 25 มีนาคม 2565 นะครับ หลังจากที่ ผม เดินทางไป ซื้อของ ในตลาดลำสักนะครับ ก็ ไปคุยกับเจ้าของร้านท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นผู้ที่ทำกิจการ ในด้านของเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องรถยนต์นะผมเคยไปใช้บริการ ที่ร้าน ของเขานะครับ พอดีไปเจอกันที่ร้านขายของชำซึ่งปกติ จะไม่ได้เจอ เฮียท่านนี้นะฮะเนื่องจากว่า เฮียจะไปประจำอยู่ที่ร้านเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแต่ว่าวันนี้มาช่วยงานอยู่ที่หน้าร้านของ ภรรยา ผมก็เลยถามนะครับว่าอ้าวเฮียวันนี้ไม่เปิดร้านเหรอ นะเฮียก็บอกว่า วันนี้ไฟฟ้าดับ นะ ผมก็เลยนึกขึ้นได้ว่า เมื่อเช้านี้ก็มีอาการไฟฟ้าดับ นะฮะไฟฟ้าตก กระแสไฟฟ้าตกนะฮะเหมือนกัน นะฮะแต่ว่าตอนที่ผมเดินทางออกจากบ้านเนี่ยนะครับ ยังใช้ได้อยู่ไฟฟ้าที่บ้านผมยังใช้ได้อยู่นะฮะ กระแสไฟฟ้ายังมานะฮะแต่ว่าตอนนี้ ผมกลับจากตลาดก็ไป ลองเปิด อุปกรณ์ไฟฟ้าเปิดหลอดไฟ ดูไม่ติดนะครับแสดงว่า ดับหมดนะฮะ ที่ผมคุยเรื่องนี้เรื่องของกระแสไฟฟ้าเนี่ยนะครับที่คุยเรื่องของ ไฟฟ้าเนี่ย ก็คืออยากจะคุยถึงเรื่องของ ชีวิตคนเรา นะครับ ถ้าหากว่า เราไม่ต้องการที่จะเจอวิกฤต ในชีวิตก็ต้องมีการเตรียมพร้อม นะฮะเขาเรียกว่าเป็นการเตรียมพร้อมเพื่อ รองรับวิกฤตในชีวิต นะฮะแม้ว่า วิกฤตนั้นจะมากหรือน้อยอย่างไรก็ตามนะครับแต่ถ้าเรา เตรียมพร้อมไว้ก่อนเนี่ยนะครับก็จะทำให้ วิกฤตต่างๆแม้ว่าจะเป็นวิกฤตที่หนักหนาสาหัส นะฮะก็จะ เบาบางหรืออาจจะ ทำให้เราสามารถที่จะรับมือกับวิกฤตต่างๆได้อย่างดี นะฮะ ที่ผมพูดก็คือโดยเฉพาะอย่างยิ่ง นะฮะที่ผ่านมา ในระยะเวลาปี2ปีที่ พวกเราเนี่ยนะครับได้เจอกับวิกฤต ที่ ยิ่งใหญ่ นั่นก็คือวิกฤตโควิดนะครับการแพร่ระบาดของโควิด-19 เนี่ยนะครับทำให้ หลายๆคนก็ถ้าเป็นกิจการ ร้านค้า นะฮะก็มีหลายๆท่านเลิกกิจการไป นะครับกิจการเจ๊งไป บางคนก็เปลี่ยนอาชีพไปเลย นะฮะเนื่องจากเจอกับภาวะวิกฤต บางคนก็ตกงาน นะฮะอาชีพต่างๆการค้าขายต่างๆก็ไม่เป็นไปตามที่เราคาดหมาย นะฮะ เพราะฉะนั้น ถ้าเราเตรียมพร้อมทางด้านของอาชีพทางด้านของการงานหรือแม้กระทั่ง เรื่องของเงินทองเนี่ยนะครับ เราก็จะสามารถ รับมือกับวิกฤต อย่างเช่นโควิด-19 นี้ได้ นะฮะ แต่ หลายๆคนประสบปัญหาชีวิตนะครับ ก็เนื่องจากว่าไม่ได้เคยคิดถึงเรื่องของวิกฤตโควิด-19 เพราะว่าเราไม่รู้มาก่อนนะครับและยิ่งไม่ได้เตรียมตัวเอาอะไรไว้เนี่ยนะครับ ไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจไว้นะครับก็เจอปัญหา ภาวะ พิษของโควิด-19 นะครับ จนถึงทุกวันนี้ก็ ยังปรับตัวกันไม่ได้ นะฮะ ที่ผม จะนำมาคุยให้ท่านฟังเนี่ยนะครับผมอยากจะบอกถึงเรื่องของ การทำงานหรือการทำธุรกิจ โดยเฉพาะการทำธุรกิจเครือข่าย นะฮะธุรกิจเครือข่ายเนี่ย มีส่วน ในการที่จะป้องกันในด้านของวิกฤต ทางด้านของอาชีพทางด้านของ เรื่องของเงินทองได้ นะฮะ คือ จากที่ผม พอทราบมาแล้วก็จาก ระบบที่ผมศึกษาเนี่ยนะครับ ทำให้เราทราบว่าระบบเครือข่าย นะโดยเฉพาะเครือข่ายแบบ แอมเวย์ เนี่ยนะฮะที่ผม ได้ศึกษามาเนี่ยนะครับสามารถช่วยเหลือ เราในยาม ที่ เจอกับ ภาวะ วิกฤตแบบนี้ได้ โดยเฉพาะวิกฤตทางด้านการเงิน ทำไม ธุรกิจเครือข่ายแบบ แอมเวย์ จึงสามารถ ช่วยเราได้ สาเหตุก็เพราะว่า ระบบของ เครือข่าย แอมเวย์ เนี่ยนะฮะ มีแผนการตลาด นะครับมีแผนเป็นธุรกิจหลายชั้นที่มีแผนการตลาดที่ยุติธรรม นะ และที่สำคัญก็คือ ปรับ กระบวนยุทธ นะทางบริษัทเองก็ปรับ ตัวปรับวิธีการต่างๆนะครับ ให้ทันสมัยอยู่เสมอ ตอนนี้โดยเฉพาะตอนนี้นะครับก็คือแอมเวย์ก็เข้าไปสู่ในยุคของ ออนไลน์ นะครับเข้าไปสู่ออนไลน์แม้ว่าจะเป็น ธุรกิจที่มาจากการ เรียกว่าการทำธุรกิจ บุคคลต่อบุคคล นะฮะแต่ก็สามารถที่จะปรับเข้าสู่ระบบออนไลน์ได้ นะทุกวันนี้นะครับ ก็เรียกว่า สามารถที่จะจำหน่ายสินค้าหรือเราจะซื้อสินค้าแอมเวย์เนี่ย ในระบบ ออนไลน์เว็บไซต์ต่างๆนะฮะ หรือเครื่องมือต่างๆทางด้านออนไลน์นะครับบริษัทก็ทำการ support นักธุรกิจแอมเวย์ นะให้สามารถทำงานทางด้านนี้ได้นะครับ สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือว่า ถ้าเรา มีโอกาสนะครับเราเข้ามาศึกษาแล้วก็ ลองสัมผัส กับระบบธุรกิจแบบนี้ดู มีปัญหาที่ เราก็ยังเป็นอยู่นะครับทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่ก็คือว่า ส่วนใหญ่จะมีปัญหาคาใจก็คือ แอมเวย์เป็นเรื่องของการขาย นะฮะ หลายคนไม่ชอบการขาย ไม่ชอบง้อคนนะฮะไม่อยาก วุ่นวายยุ่งเกี่ยวกับคนอื่น อะไรทำนองนี้นะครับ คือถ้าเรามาพิจารณากันแล้วเนี่ยนะครับการขายในธุรกิจแอมเวย์เนี่ยจะเป็นลักษณะของการบอกต่อเป็นธรรมชาติ ของ ผู้ใช้หรือผู้บริโภค นะครับ เมื่อประทับใจก็บอกต่อ นะฮะ เพราะฉะนั้นจึงไม่ใช่เป็นการขายในลักษณะของการตั้งอกตั้งใจขาย กันจริงๆเหมือนบรรดาเซลล์ทั้งหลายที่ทำการขายกันอยู่นะครับ เรื่องการขายเนี่ยเป็นเรื่องธรรมชาติก็คือ เหมือนกับเราเล่าความประทับใจ นะฮะ เราเล่าความประทับใจเมื่อเราชอบใจเราก็บอกต่อก็เกิดการขายแบบธรรมชาติ นะครับ ส่วนเรื่องของ การสร้างเครือข่าย นะครับการสร้างเครือข่าย ก็เกิด ลักษณะเครือข่ายแบบ ปากต่อปาก ผู้บริโภคนั่นแหละ นะครับคือโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับเราก็เป็น เป็นผู้ที่มีเครือข่ายธรรมชาติอยู่แล้วนะครับเรามีเครือข่ายญาติพี่น้องเพื่อนฝูงคนรู้จักนะครับที่เป็นเครือข่ายแบบนี้อยู่แล้วเพียงแต่ว่า ไม่เกิดธุรกิจไม่เกิดผลประโยชน์นะครับเราก็มีการทักทายโดยเฉพาะอย่างในโซเชียลมีการสวัสดีวันจันทร์สวัสดีวันอังคารส่งความสุข อะไรต่างๆกันทุกวันอยู่แล้วเรามีเพื่อนฝูงเรามีเครือข่ายในทั้งโลก แห่งความ เรียกว่าในโลกออนไลน์หรือในชีวิตประจำวันเราก็มีเครือข่าย เพียงแต่ว่าเครือข่ายเหล่านี้ไม่เกิดประโยชน์ไม่เกิด ผลกำไรอะไรกับเรานะฮะแต่ถ้าหากว่าเรา มาคิดดูนะครับเครือข่ายเหล่านี้ ก็คือผู้บริโภคนั่นเองนะครับ เขา มีการ ซื้อมีการจับจ่ายใช้สอยมีการใช้สินค้าในชีวิตประจำวัน นะครับซึ่ง ถ้าหากว่า ไม่มีการ ซื้อขาย ในเครือข่ายของเรา นะครับ ผลประโยชน์เหล่านี้ก็ตกไปอยู่ที่ ร้านค้า หรือบริษัทห้างร้านต่างๆอยู่แล้ว คือพี่น้องเราเนี่ยต้องซื้อกินซื้อใช้อยู่แล้วว่างั้นเถอะเพียงแต่ว่า ผลประโยชน์เหล่านั้นไม่ได้ตกมาที่เรา เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราสร้างเครือข่ายเอาไว้ได้ นะครับเราสามารถสร้างเครือข่ายรองรับแล้วก็ ให้เครือข่ายเหล่านี้ทำงานนะครับเครือข่ายก็จะเป็นตัวทำให้ เกิดการ ไหลของสินค้า นะครับ เกิดการเคลื่อนย้ายสินค้าว่างั้นเถอะ นะครับเกิดการเคลื่อนย้ายสินค้าไปตามเครือข่าย เมื่อ เรามีเครือข่ายแบบนี้สินค้าเคลื่อนย้ายไปในเครือข่ายของเราเราก็ได้ผลประโยชน์นะครับ มีเงินมีทองกลับคืนมานะฮะและที่สำคัญระบบเครือข่ายนั้น เป็น เรียกว่าเป็นการ ใช้ ระบบในการที่จะสร้างรายได้ให้กับเราเนี่ยเหมือนกับ ใช้ระบบ เครื่องทุ่นแรง นะโดยปกติ เราหาเงินได้เราสร้างรายได้เนี่ยนะครับ ถ้าหากว่าเราทำงานประจำก็จะเป็นลักษณะของรายได้ตามปกติ นะฮะใช้กำลังในการเข้าไปแลก กับเงิน นะฮะก็มีผลประโยชน์ตอบแทนกลับคืนมานะแต่ว่า ถ้าเป็นลักษณะของการใช้เครือข่ายนะครับเครือข่ายเขาจะเป็น เหมือนกับเป็นเครื่องทุ่นแรง นะทำให้เราสามารถ ยกของหนักๆได้ นะฮะเปรียบเสมือนระบบคานงัดนะครับธรรมดาเนี่ยนะฮะถ้าเราจะยกของหนัก หนักมากกว่ากำลังที่เราจะสามารถยกได้นะครับ เราจะสามารถยกได้ แบบง่ายๆก็ต้องใช้ระบบคานงัด นะฮะจากที่เราเคยเรียนรู้กันมานะครับเมื่อใช้ระบบคานงัดก็สามารถเคลื่อนย้ายวัตถุต่างๆที่หนัก มากๆให้เคลื่อนที่ไปได้ นะฮะอันนี้ก็เหมือนกันนะครับถ้าเราใช้ระบบของเครือข่ายนะ เราจะสามารถ สร้างผล ประโยชน์สร้างผลงานสร้างทรัพย์สินให้กับตนเองได้นะครับเป็นจำนวนมากๆครั้งละมากๆก็สามารถทำได้ และที่สำคัญ ระบบเครือข่ายแบบ แอมเวย์ เป็น Passive Income ก็คือ เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งเราสามารถที่จะ หยุดได้แต่รายได้ไม่หยุดนะครับและที่สำคัญรายได้ที่เราได้นี้มีความมั่นคง สามารถเป็นมรดกตกทอด โอนให้กับลูกหลานทายาทของเราได้ด้วย นะครับเพราะฉะนั้นผมจึงอยากเชิญชวนให้ท่านลองมาศึกษาระบบ เครือข่ายแบบ แอมเวย์ ดู นะฮะถ้าหากว่าท่านใดสนใจนะครับต้องการอยากจะทราบรายละเอียดต่างๆนะฮะก็ติดต่อกับผมโดยตรงได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ก็มีนะฮะ 0629303687 นะครับผมดีเจหนุ่มนาหรือ นักธุรกิจแอมเวย์ รหัส A6804902 นะครับท่านติดต่อกับผมได้ นะฮะได้ตลอดนะครับวันนี้ รบกวนเวลาของท่านนะครับคุยกับท่านเพียงเท่านี้ก่อนนะครับและในช่วงต่อๆไปเรามาคุยถึงเรื่องราวของการประกอบอาชีพการหารายได้จากธุรกิจเครือข่ายนะฮะในรูปแบบของ แอมเวย์ เนี่ยทำกันอย่างไรนะครับมีโอกาสก็เรามาคุยกันนะครับ ครับในช่วงนี้ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ